สวัสดีค่ะ กับภาพบรรยากาศสวยๆเด้อค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ยายแหล่ มาเก็บภาพนะคะ กับบรรยากาศ หลังจากฝนพายุ เข้าค่ะ แต่ยินข่าวฮอดวันที่สิบแปด ยี่สิบพุ่นละพี่น้องฮอดวันที่ยี่สิบ อันเมื่อคืนก็ตกหนักพอสมควรค่ะอยู่ อำเภอเชียงขวัญค่ะ ตกหนักพอสมควรจนน้ำโหงน้ำไหลระบายบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณโดยรอบ ของบ้านยายแหล่เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ฝนตกแห้งหลาย จนว่าได้เอาเสื้อผ้าเข้ามาตากไว้ในเฮียนค่ะ อันนี้บ่แม่นกระท่อมเด้อจ้า <laughs> เฮียนยายแหล่จ้านะคะ เอ้นะคะความเป็นอยู่ค่ะนะคะ นี่ก็มองล้างจานนะคะ อืมนะคะ อืม อันนี้ก็ครัวค่ะ ครัวฮ้อนและครัวเตาอยู่นำกัน <laughs> บ่ได้แยกพื้นที่บ่มี อ่านะคะ บรรยากาศนะคะมิ่งก็ออกมาจากโซนถนนแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย <coughs> ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ค่ะ พบพอค่ะ กอไผ่นะคะ เงี้ยนไม่เงี้ยแหละนะคะ บรรยากาศสวยงามร่มรื่นมาบ้านยามใดนี่โอ้ยจะแมน มีความสุขหลายพี่น้องหอดบ่อยากไปหาเหตุการณ์เหตุงานคิดฮอดแต่บ้าน นะคะ คิดฮอดแต่บ้าน ไปไสก็บ่ส่ำบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใด อยากกินหน่อไม้ก็หา สับมาต้มมาแกง อยากไปหาปลาก็ลงทงทางนี้ล่ะ ออกไปหาปลาก็ได้ นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ น้ำก็ท่วม จะสิเฮ็ดจั่งใดดี นะคะ ค่ะ เป็นบรรยากาศที่ สุขสันต์ค่ะพี่น้องค่ะ มีความสุขอีกแบบนี่ก็มอง ท่อระบายคลองระบายน้ำ ออกจากหมู่บ้านไปสู่นอกทง นะคะ นี่ค่ะ เห็ดเต้าหม้ออยู่เฮียนยายแหล่นะคะ เฮียนบ่หลังใหญ่บ่ จังใดคือบ้านคือเมืองเพิ่นแต่มันก็เป็นเฮียน ผู้ใดมองว่าเป็นกระท่อมก็เป็นเฮียน แม่ยายแหล่ก็มองเป็นเฮียน ผู้ใดมองว่าเป็นเถียงนา ยายแหล่ก็มองเป็นเฮียน นะคะ เพราะหยัง เพราะนี่คือ เฮียนยายแหล่ค่ะ นี่ค่ะ เฮียนยายแหล่ นะคะ ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งพี่น้อง อืมอยู่ซ้ำใดก็อยู่ไปอยู่ตามอัตภาพกับของพี่น้อง ดินล้นหลายก็เมื่อย นะคะ ห้องน้ำก็บ่ทันมีดอกค่ะพี่น้องค่ะ หาเก็บเงินซื้อห้องน้ำ ไม่สิได้ยามใดโอ้ย บาป นะคะ <coughs> เนี่ยมันก็เป็นสวนค่ะ อืมค่ะ เป็นสวน เป็นสวนเป็นยังไปนะคะ ก็ทำความสะอาดอยู่แต่ว่าช่วงนี้ พายุเข้ามาก็เลยบ่ได้ ตัดหญ้าต่อ นี่ค่ะ ก็เลยบ่ได้ตัดหญ้าต่อ ปกติตัดหญ้า มันหก หญ้ามันขึ้นสูงก็ตัดแล้วนี่กำลังเริ่มโป่งอีกมันถือฝนค่ะพี่น้อง นะคะ เป็นแบบง่ายแหละนะคะ อ่านะคะ นี่ก็อีกโซนหนึ่งนี่ก็คือเฮียนยายแหล่แหละ <laughs> มีความสุขค่ะ ความสุขแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ อืม นี่ค่ะ นี่ก็สวนครัวยายแหล่มีใบกะเพรา งัวชิงไข่แต่บ่ทันได้นี่ดอกหอก็ปลูกหอก็สิโป่ง ยามมานี่ก็แม่นหน้าบ้าน มันก็เป็นบ่ทันได้มีเงินถมเงินหยังอยู่มันก็เลยเป็นแอ่งน้ำฝนตกมายามใดก็ มันระมันระบายไปบ่ได้มันก็ค้างไว้นี่ล่ะ เลี้ยงกอไผ่ไว้นี่ล่ะ นะคะ นี่ค่ะ จบด้วย ภาพสวยๆให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะชีวิตความเป็นอยู่ยายแหล่ก็เป็นแบบนี้ล่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเปิดกุบ้านยายแหล่นะคะ นะคะ ก็ยายแหล่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้กันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ บ๊ายบายค่ะ จังใดก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ยายแหล่พาเลาะ Official ไว้นำเด้อค่ะพี่น้องนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นำเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ